สวัสดีค่ะ สวัสดีเลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกม กระโดดแบบนี้นะฮะ กระโดดกระจกนะฮะ ไม่รู้มันคืออะไรหรอเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัวก่อนนะ เป็นตัวแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ได้ไหม ได้เฉยโอเค เอาตัวแบบนี้นี่แหละ เลิศแมนแตน แล้วไงต่ออะ แล้วไงต่อ อุ้ยเกือบตกอุ้ยอุ้ยเอ้ย นั่น ตกเลย กระโดด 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 อึบ ให้เดี๋ยวคนนี้จะรู้เกิน ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดาถูกได้ไงอ่ะ มันต้องอย่างนี้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก่งเกิน มูว้าแว้นแว้นไปบ่อเด็ด สีแดงหน้าเหมือนลิง ฉันพูดจริงๆ ไม่ได้โกหก ทำตัวเป็นเด็กทารก ทำตัวเป็นเด็กทารกไม่ได้โกหก ฉันพูดจริงๆ สีแดงหน้าเหมือนลิง ฉันพูดจริงๆ ไม่ได้โกหก ทำตัวเป็นเด็กทารก ทำตัวเป็นเด็กทารก ไม่ได้โกหก ฉันพูดจริงๆ ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆ ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆ สีแดงทำไมไม่พูด สีแดงทำไมไม่พูดหน้าเบี้ยวหน้าบูดเป็นตูดลิง อ้าวทำยังไงดีครั้งนี้ อ่ะ แล้วไงต่อ ช่วยบอกหน่อย คนที่ผ่านไปแล้วอะ อ่ะ ตรงนี้ โอเค ขอบคุณมากจ้ะ ไม่เป็นไร ฉันตาย เฮ้ย ฉันแบบ เติมใจช่วยแบบนี้เนี่ย มาหน่อยสิ คนที่ชนะมาช่วยหน่อย โอเค ขอบคุณมากจ้ะ โอเคค่ะคุณ แฮทำยังไงดี ขอบคุณมาก ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ เหลืออีกด่านเดียว ขอบคุณหลายๆเด้อ เย้ ผ่านแล้วจ้า ขอบคุณมากเด้อ ที่ช่วยอะ เนี่ย เก็บ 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 เราได้รับรางวัลแล้ว ยาฮู ไป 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 นำก่อนเลยดิฉันน่ะ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย ขอบคุณมากหลายๆเด้อ มาช่วยหน่อย คนที่บินไปบินมาเนี่ย Help me, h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 elp me.
Very good. ช่วยหน่อย ดี แค่นี้แน่จบเลย หมุนหน่อย เงี้ยวหูจะใช้ตังค์ดีไหม ใช้ไปเถอะ อุ๊ย เกือบได้ไอ้นั้นอะไม่ได้ ไปต่อ ได้500เหมือนเดิม โอ้โห โคตรเยอะเลย ขอบคุณมาก อ่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย